สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มี ลาย ดอกสี่เหลี่ยม นะคะ วิธีถักดอกสี่เหลี่ยมอีกหนึ่งลายมาฝาก ลักษณะของงานนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด3สี หรือใครจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ แต่ต้นแบบเนี่ย ต้นแบบครูใช้3สีนะ ก็จะมีสี ให้เลือกตามใจชอบตามใจชอบเรา นะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลายง่ายๆก็จะสวยด้วยสีด้วยนะคะ จะสวยด้วยสีเรามาถักเพื่อไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกัน จะถักเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นเสื้อก็ได้นะคะ ต้นแบบนี้ครูใช้ไหมพรมขนาด4พาย เข็มที่ใช้ก็ยังคงเป็นเข็มเบอร์ 5/0 เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ เราจะเริ่มโดยการทำให้มันเป็นวงกลม นะคะ ครูจะใช้ไหมพาดไปอย่างนี้นะ เราจะพาดไหมมาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็แทงเข็มเข้าไปในช่อง พันขึ้นมาให้มันได้หนึ่งพันขึ้นมาลอดช่องอย่างนี้ก่อน ลอดห่วงอย่างนี้ก่อน นับหนึ่งนับสอง พันหนึ่งครั้ง ลงมาในช่อง พันขึ้นมา มันจะได้ทั้งหมด3ห่วง ดึงออกไปค่ะ ดึงทั้ง3ห่วงเลย เมื่อกี้เรานับโซ่2ด้วย นะคะ แล้วอันนี้1ครั้งก็เป็น2 3พันขึ้นมาลงมาในช่อง พันให้ได้3ห่วง นะคะ แล้วก็ดึงออกไป พันขึ้นมานะคะ พันหนึ่งครั้ง ลงมาในช่อง พันขึ้นมาให้มันได้3ห่วง แล้วก็ดึงออกไปหมดเลย เราจะทำแบบนี้นะคะ พร้อมกับนับไอ้โซ่2ด้วยนี้ เราจะทำทั้งหมดให้มันได้12หลัก หลังจากที่เราถักได้ทั้งหมด12หลักแล้วนะคะ ให้เราดึงอันนี้ยืดไว้ก่อน แล้วก็มาดึงเส้นนี้ ดึงให้ชิดเลย เราจะจบแถวนี้ด้วย ตรงนี้มันจะมีโซ่1 2นะคะ แทงลงไปในโซ่ช่องที่2แทงลงมาให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง 4ผ่าน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ครูก็พูดผิดพูดถูกแล้วล่ะ เพราะว่ามันดึกแล้ว <laughs> นะคะครูอัดวีโอดึก ง่วงแต่ก็คือว่า ก็อยากทำให้เสร็จนะเนาะเอานอกเรื่องละ หลังจากที่เราถักได้12หลักนะนับโซ่2ตอนที่ขึ้นไปด้วย นะแล้วก็เมื่อกี้ก็ ดึง C ผ่านแล้วนะ ไม่งงนะคะ อ่ะ พอเดี๋ยวพอครูพูดเล่นปุ๊บก็จะเริ่มงง อ้าวต่อ ขึ้นแถวใหม่ค่ะโซ่2ทำเหมือนเดิมก็คือพัน1ครั้งคราวนี้เราจะลงซ้ำ เราดึงให้มันได้3ห่วงแบบนี้แล้วก็ดึงออก นับโซ่2ไปด้วยแล้วอันนี้ก็จะเป็นลง2ครั้งแล้วใช่ไหม พันแล้วก็ลงช่องถัดมา พันขึ้นมา ให้มันได้3อย่างนี้แล้วก็พันดึงออกไป ลงซ้ำช่องเดิม เมื่อครบ2แล้วก็พันลงช่องถัดไป นับ1พันลงช่องถัดไปนับ2ครบ2แล้วก็พันลงช่องถัดไป นับ1นับ2ทันไหมคะทันเนาะ พันอย่างนี้แล้วก็ลงมาควักด้ายขึ้นมาให้ได้3ห่วงพันอีกครั้งหนึ่งออกหมดเลยเราจะลง ช่องละ2ครั้งสำหรับแถวนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักครบทุกช่องแล้วนะคะเราก็จะจบ ด้วย นับ1 2แทงลงไปช่องที่2ผ่านขึ้นมาแล้วก็ดึง C ผ่าน อันนี้ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราโซ่1นะคะแล้วก็ตัดสั้นได้เลย แถวนี้เราจะจบเลยนะคะ ตัดสั้นได้ดึงรูดตรงนี้ให้มันแน่นๆหน่อย เราก็จะเปลี่ยนสีละ เราจะขึ้นแถวใหม่โดยเปลี่ยนสีใหม่นะคะ เราจะขึ้นตรงช่องไหนก็ได้นะแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ถนัดให้ใช้วิธีการมัดถ้าใครถนัดนะคะถ้าใครชำนาญแล้วให้ใช้วิธีการซ่อนได้ เวลาเราถักเราก็ซ่อนไปด้วยนะคะแต่ถ้าใครมือใหม่ก็ใช้วิธีการมัด เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอลงช่องเดิม แล้วเราก็ดึงออก2ห่วง นะคะ ที่เหลือค้างไว้ พอ1คอลงช่องเดิม ดึงออก2ห่วงก่อน นะคะแล้วก็ดึงออกหมดเลย ตามด้วยโซ่2พอ1คอลง ช่องนี้ไม่ลงนะคะเราจะเว้นไว้ช่องหนึ่งเราจะลงช่องถัดไป เราดึงออก2ห่วงค้างไว้ ลงช่องเดิม ดึงออก2ห่วงค้างไว้ ลงช่องเดิม ดึงออก2ห่วงก่อนแล้วจึงรวบ นะคะหลังจากนั้นโซ่2 1 2พอ1คอ ช่องนี้ไม่ลงเราข้ามไปช่องหนึ่งนะลงช่องถัดไป ทำเหมือนเดิมค่ะเราจะทำแบบนี้ เราจะลงทั้งหมดกี่ครั้ง3ครั้งเมื่อครบ3ครั้งแล้วก็รวบ ตามด้วยโซ่2นะคะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เรามาดูลักษณะของงานนะคะลักษณะของงานที่ได้เราก็จะได้แบบนี้เราจะได้ทั้งหมด12ดอกนะ1 2 3 4 5 6เราจะได้ทั้งหมด12ดอกนะคะดูว่า ได้12ดอกกันไหม หลังจากนั้นเราก็โซ่2นะคะแล้วเราก็มาลงตรงนี้เลย นี่เห็นไหม มาลงช่องนี้เลย โดยวิธีดึง C ผ่านนะคะดึง C ผ่าน หลังจากนั้นเราก็ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่ง ตัดซ่อนได้ ตัดซ่อนได้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือลักษณะงานที่ได้ ต่อไปเราจะขึ้นแถวต่อไปเราก็จะเปลี่ยนสีด้ายอีกละ เราจะขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะอย่างที่ครูบอกถ้าใครไม่ถนัดก็ให้ใช้วิธีการมัด แต่ถ้าใครชำนาญแล้วก็ให้ใช้วิธีถักแล้วก็ซ่อนไหมไปในตัวนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่3พอหนึ่งคอลงช่องเดิม ดึงออกทีละ2พอหนึ่งคอลงอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นตามด้วยโซ่3พอหนึ่งคอลงช่องเดิม เราลงไปอีก2ครั้ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นพันหนึ่งครั้ง ดูช่องนะคะว่าเราลงช่องไหน แทงลงมาพันขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกไปหมดเลย นับหนึ่ง อันนี้นับสอง นับสาม ครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมาค่ะเห็นไหมว่าลงช่องไหน นับหนึ่ง นับสอง นับสาม เมื่อครบสามแล้วก็ ลงช่องถัดมาคราวนี้เราดึงออกทีละสอง นับหนึ่ง นับสอง นับสามครบสามแล้วโซ่สองค่ะ ลงช่องเดิมอีกสามครั้ง นับหนึ่ง นับสอง นับสามเมื่อครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมา คราวนี้เราดึงออกหมด นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมาคราวนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอนะคะ ลงไป สามหลัก ครบสามหลักตามด้วยโซ่สอง ลงไปอีก สามหลัก เมื่อครบสามหลักแล้วทำไง ลงช่องถัดมาแต่ให้ลงเป็น ดึงออกหมดเลยนับหนึ่ง นับสอง นับสาม เมื่อครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครบสามแล้วก็ลงช่องถัดมา คราวนี้เป็นพอหนึ่งคอ เราถักไปด้วยกันเลยแถวนี้ ครบสามแล้วก็ตามด้วยโซ่สองใช่ไหม นับ1นับ2นับ3ครบ3แล้วก็ลงช่องถัดมาแต่ช่องนี้เราจะลงแบบ รวบหมดเลยใช่ไหม พัน1ครั้งแทงลงมา ควักไหมมาให้ได้3แล้วก็รวบหมด อันนี้เราก็ลง3ครั้งเหมือนกันครบ3แล้วก็ลงช่องถัดมา นับ1นับ2นับ3พอเสร็จแล้วมันก็จะมาจบตรงนี้พอดีนะคะให้เรานับช่องไป1 2 3ลงช่องที่3แทงลงไป แล้วก็ดึง4ผ่าน คราวนี้มาดูลักษณะของงานแถวนี้ ลักษณะของงานแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ นะคะอันนี้มันจะเป็นจุดขยาย แล้วก็จะมีอันนี้อยู่2ชุด แล้วก็จุดขยายเห็นไหม นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้มาต่อ เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราโซ่2ก่อนนะคะแล้วเราก็ลงไปในช่อง แทงลงไปพันขึ้นมา พันแล้วก็ดึงออกไป ลงช่องต่อไป ดึงออกไป พอมาถึงตรงนี้ เราจะลง1ครั้ง2ครั้ง เมื่อลง2แล้วนะคะครบ2แล้วก็ช่องถัดมา เราก็จะลง x หรือคอทอ ก็คือวิธีการแทงลงไปพันด้ายขึ้นมาให้ได้2แล้วพันแล้วดึงออกไป พอมาถึงตรงนี้เราก็ลงตรงนี้เลย นะคะแล้วก็ลงไปตามหลักมัน เราจะลงคอทอลงทุกหลักเลย พอมาถึงตรงนี้เราก็ลงไประหว่างหลัก หลังจากนั้นก็ลงทุกหลักเลย นะคะเห็นไหมว่าเราลงตรงไหน เราจะลงไปทุกหลักพอมาถึงตรงนี้เราก็จะลง2ครั้ง แล้วเราก็ลงตรงหลักมันปกติ ถักวนมานะคะ เราถักวนมานะคะจนถึงช่องสุดท้ายเราก็คอทอลงไป หลังจากนั้นนะคะ มันจะมีโซ่สองตรงนี้ใช่ไหม ที่เราทำครั้งแรกอะ แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึง 4ผ่าน หลังจากนั้นล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย นะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะเราก็จะได้ ดอกสี่เหลี่ยมมา สีตามชอบ นะคะ เราก็ได้ดอกไม้เราก็ได้ มาอีกหนึ่งลายละ ไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกันนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะขอบคุณค่ะ